ครับ สวัสดีครับ ผม birth นะครับ จากโรงเรียน Ukoolele นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเพลง Silent Night นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็นการเล่นแบบ Finger Style นะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับ ก็เป็นวันเกิดของพระเยซูนั่นเองนะครับ ก็เพลง Silent Night นี่ก็เหมาะสำหรับเทศกาลคริสต์มาสมากๆนะครับ ที่พระเยซูนั้นลงมาตายไถ่บาปแล้วเป็นของขวัญให้กับเรานะครับทุกๆคนนะฮะสำหรับเพลงเพลงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูละกันนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ Tab เดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้นะครับ ที่ เฟซบุ๊กของโรงเรียน Ukoolele นะครับ แล้วก็สำหรับวันที่ สิบเจ็ด ธันวานี้นะครับ วันเสาร์นี้ก็ผมจะไปสอนเพลงนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็จะเอา Tab นี้ไปแจกให้คนที่สนใจอยากจะเล่นเพลงนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากเล่นแนว Finger Style เพลงนี้ง่ายมากๆเลยครับ ดูทีเดียวก็เล่นได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะเล่นแบบยากก็ได้ ตอนที่ผมเล่นนี่ก็จะเล่นแบบง่ายๆนะครับ รอบแรก แต่รอบสองก็จะเล่นให้ดูแบบดูยากขึ้นนะครับ อาจจะใส่ พวก เทคนิค picking ลงไปด้วยนะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองดูที่ผมเล่นแล้วก็ดู Tab ประกอบไปสำหรับที่ สิบเจ็ด นี้ใครว่างก็เชิญมาได้นะครับ ที่สกาล่านะครับ สยามนะครับ ขอบคุณครับ